หลอกดูดเงิน
ป้าตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซนเตอร์นะครับ
ขโมยข้อมูล ปลอมแปลงตัวตน
แม่รออะไรเนี่ย
ถูกแก๊งคอลเซนเตอร์หลอกโอนเงินกว่า1,200,000 บาท
เพราะเหตุใดปัญหาแก๊งมิจฉาชีพหลากหลายรูปแบบ ก็ยังคงตามมาหลอกหลอนพี่น้องประชาชนตาดำๆหลอกลวงเหล่าผู้คนหาเช้ากินค่ำอยู่ร่ำไป วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดทางจิตวิทยา ที่บอกว่าไม่ว่าใครเองก็สามารถตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพได้ รวมถึงแนวทางป้องกันเมื่อเราหรือคนที่เรารักต้องเผชิญหน้ากับผู้ร้ายเหล่านี้ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ Conflict Resolution Masterclass for Team Performance หลักสูตรจาก Mission Academy ที่ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องคนโดยเฉพาะ เปลี่ยนความขัดแย้งให้เป็นโอกาส พัฒนาอย่างก้าวกระโดด หากใครสนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่เว็บไซต์ของ Mission To The Moon ครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ เนื้อหาของเราในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆนะครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอีกปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ท่ามกลางสารพันปัญหาที่ประเทศไทยต้องรับมืออยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำหรือว่าปัญหาเศรษฐกิจหรือว่าปัญหาทางการเมืองนะครับแต่ว่าปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวกว่านั้นมากเป็นภัยต่อทรัพย์สินและชีวิตของพวกเรามากๆและ ผมเชื่อว่าหลายคนมีคนใกล้ตัวที่ เคยตกเป็นเหยื่อของเรื่องนี้มาแล้วใช่ครับผมกำลังพูดถึงแก๊งมิจฉาชีพหรือที่เราเรียกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นเองซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่เป็นคอลเซ็นเตอร์อย่างเดียวนะฮะจริงๆมาในหลากหลายรูปแบบ นะครับมาทางแอปพลิเคชันแชทก็มี SMS ก็มีนะครับมาทางเยอะมากเลยนะฮะแต่ว่าเราก็เรียกรวมๆว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วกันเรา เข้าใจง่ายดีนะครับ ต้องบอกว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมีคนใกล้ตัวนะที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับสูญเสียเงินไปจำนวนมากนะฮะ แล้วก็ ทำให้รู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันรุนแรงแล้วก็เกิดขึ้นกับใครก็ได้ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกก่อนครับว่าคนไทยเนี่ยตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากขนาดไหนสภาพัฒน์นะครับหรือว่าสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพิ่งออกมารายงานเกี่ยวกับความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งหนึ่งในตัวเลขที่ผมเห็นเราคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ call center เนี่ยนะฮะตามรายงานที่บอกมาเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยนะครับตกเป็นเหยื่อของแก๊ง call center มากที่สุดในทวีปเอเชียเกือบ79ล้านครั้งนะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากๆเลยนะครับตามมาด้วยการตกเป็นเหยื่อของการล่วงละเมิดทางเพศและการเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุของผู้ใช้บริการโดยรถยนต์สาธารณะ คุณดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการของสภาพัฒน์ได้มองว่าหนึ่งในประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญคือการหลอกลวงทางโทรศัพท์นั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้น ในปี 2566 พบว่าคนไทยได้รับสายโทรและข้อความหลอกลวงมากที่สุดในเอเชียนะครับนี่คือที่มาของตัวเลขเมื่อกี้นี้นะครับจำนวนเป๊ะๆเลยเนี่ยคือ 78.8 ล้านครั้งเพิ่มขึ้นกว่า 18% เมื่อเทียบกับปี 2565 นะครับแต่พอมาคิดดีๆแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมือนจุดใต้ตำตอนะครับเพราะผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็คงได้ฟังได้อ่านหรือพบเห็นการพาดหัวข่าวมากมายที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงของแก๊งมิจฉาชีพหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการโทรมาหลอกว่าเป็นตำรวจ เป็นข้าราชการนะครับหลอกว่าเป็นเพื่อนเก่าเปลี่ยนเบอร์นะฮะหลอกว่าเป็นแอปพลิเคชันดัง หลอกว่าเป็นตัวแทนจากองค์กรใหญ่ๆหลอกว่ามีพัสดุมาส่งบ้างนะครับหลอกว่าของติดด่านบ้างอะไรบ้างสารพัดเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะเคยเจอประสบการณ์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาโดยตรงอยู่แล้วส่วนตัวผมเองเนี่ยก็คิดว่าได้รับเกือบทุกวันนะฮะวันไหนไม่ได้รับแอบคิดถึงเหมือนกันเพราะว่าบางวันได้รับกัน 3-4 สายเลยทีเดียวนะครับคำถามคือทำไมเราถึงไม่สามารถกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้สักทีนะฮะผมเชื่อว่าคำถามนี้หลายคนน่าจะถามนะว่าเอ๊ะมันยากขนาดนั้นเชียวเหรอกับการจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งที่เราก็มีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้อยู่โดยเฉพาะอยู่แล้ว แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจาะประเด็นว่าทำไมถึงแก้ไขไม่ได้เนี่ยนะครับเราจำเป็นต้องทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า กระบวนการการทำงานของบรรดาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ว่านี้เนี่ยเขามีระบบปฏิบัติการอย่างไรบ้าง การทำงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นเรียกได้ว่าคล้ายคลึงกับโครงสร้างขององค์กรองค์กรหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่ามันเหนือกว่าแค่คำว่าขบวนการนี่แหละครับหรือถ้าจะให้เฉพาะเจาะจงไปกว่านั้นก็คงสามารถเปรียบได้ว่ามันเป็นระบบโครงสร้างการทำงานที่คล้ายคลึงกับบริษัท telemarketing หรือการขายสินค้าทางโทรศัพท์ทั่วไปนั่นเองแต่ความแตกต่างสำคัญคือไม่มีสินค้าไม่มีบริการแต่เน้นการล่อลวงหว่านล้อมไปจนถึงบังคับขู่เข็นข่มขู่แบล็กเมล เพื่อให้ได้เงินจากผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนั่นเองเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะรวบรวมสิ่งที่เราเรียกว่า lead list นะฮะหรือรายชื่อของกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งอาจจะได้มาจากแหล่งต่างๆที่ทั้งถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายในราคาที่เรียกว่าถูกอย่างเหลือเชื่อนะครับ เคยมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ออกมายอมรับว่าเคยโดนหลอกไปทำงานให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ออกมาบอกว่าเบอร์ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรไปหาหลอกคนไทยเนี่ย นายทุนคนจีนเป็นคนกว้านซื้อข้อมูลส่วนตัวของคนไทยมา ถามว่าข้อมูลส่วนตัวเช่นชื่อเบอร์หรือเลขบัญชีธนาคารเลขบัตรประชาชนหลุดมาจากไหนนะครับคำตอบก็มาจากหลายแหล่งนะครับอาจจะมาจากข้อมูลที่เราไปลงไว้นะครับตามหน่วยงานต่างๆของภาครัฐและเอกชนนะครับซึ่งมันจะมีการซื้อขายกันเราเคยได้ยินบ่อยๆว่ามีข้อมูลจากแอปพลิเคชันนี้หลุดมีข้อมูลจากบริษัทนั้นหลุดนะครับ โดยมีราคาหลากหลายนะครับอาจจะมีราคาตั้งแต่ข้อมูลชุดละ 5-10 บาทดังนั้นกระดาษรายชื่อ1แผ่นจึงมีราคาสำหรับ call center เนี่ยหลายร้อยบาทเลยทีเดียว ต่อมาแก๊ง call center จะติดตั้งระบบโทรศัพท์โดยใช้ซอฟต์แวร์อัตโนมัติและเทคโนโลยีปรับแต่งหมายเลขโทรศัพท์ให้ดูน่าเชื่อถือ ก่อนปฏิบัติการนะครับจะมีการเตรียมสคริปต์ไปล่วงหน้าโดยเนื้อหาจะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ว่าจะเป็นสคริปต์สำหรับประเทศใดนั่นเองนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยนะครับมักจะเป็นตระกูลเกี่ยวกับเรื่องพัสดุนะครับหรือว่าการอายัดบัญชีนะครับในสเปนนะฮะจะเป็นตัวแทนธนาคารนะครับแอบอ้างเป็นตัวแทนธนาคาร ในสหราชอาณาจักรเนี่ยจะเป็นการเสนอขายประกันจากบริษัทที่ไม่มีอยู่จริงนะครับในอิตาลีเนี่ยจะเป็นการชวนลงทุนในโครงการพลังงานแสงอาทิตย์แบบนี้เป็นต้นนะครับแต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่นี้นะครับสักวันหนึ่งเราอาจจะเห็นการชวนลงทุนในโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ในประเทศไทยจากพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เป็นไปได้อยู่แล้วโดยวิธีการคลาสสิกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยนะครับจะเป็นการใช้ระบบอัตโนมัติหลอกให้เรากดหมายเลขอะไรบางอย่างเพื่อให้เรารับทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับซึ่งถ้าหากใครกดหมายเลขเหล่านั้นนะฮะก็จะได้รับการโอนสายไปหามนุษย์ที่ทำงานอยู่ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ทันทีนะครับโดยมีประชาชนประมาณสัก 3-5% นะครับที่จะหลงกลกดหมายเลขดังกล่าว ตัวเลข 3-5%นี่อาจจะดูไม่เยอะนะครับแต่ถ้าลองคิดดูว่าถ้าเกิดแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้สามารถเข้าถึงข้อมูลของคนไทยหลายล้านคนได้เนี่ยตัวเลข 3-5% ก็คงไม่น้อยอีกต่อไป เมื่อปลายสายติดกับดักมิจฉาชีพก็จะหว่านล้อมทุกวิถีทางให้เหยื่อโอนเงินมายังบัญชีที่ไม่มีชื่อของตัวเองซึ่งหาซื้อได้ในตลาดมืดหรือที่พวกเราคุ้นเคยกันดีในชื่อที่เรียกว่าบัญชีม้านั่นเองนะครับโดยเมื่อหลอกลวงสำเร็จเนี่ยพวกเขาก็จะแปลงเงินที่โอนเข้ามาในบัญชีให้เป็นเงินสดโอนไปบัญชีอื่นหรือสกุลเงินเข้ารหัสโดยเร็วที่สุดเพื่อกลบเกลื่อนร่องรอยทางการเงินไม่ให้ตำรวจตามสืบได้ซึ่งเจ้าบัญชีม้าเนี่ยถ้าถามว่ามันตามรอยยากขนาดไหนนะครับก็ต้องบอกว่าแค่ในรอบ1ปีที่ผ่านมานะครับคือมีนาคม2566ถึงเมษายน2567เจ้าหน้าที่ของไทยได้อายัดบัญชีม้าไปแล้วเกือบ 200,000 บัญชีนะครับ โดยกว่า30บัญชีเป็นการเปิดบัญชีใหม่ซึ่งเท่ากับยังคงมีคนยอมตกเป็นตัวกลางนะครับทำงานเพื่อมิจฉาชีพและเป็นเหยื่อของการรู้เท่าไม่ถึงการอยู่ในอัตราที่สูงอยู่ แต่ข้อมูลที่ชวนผวาก็คือการที่วันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยว่าบัญชีม้าส่วนใหญ่เมื่อรับเงินแล้วเนี่ยนะครับจะมีการโอนเงินต่อไปยังบัญชีทอดอื่นๆอีก5ทอดด้วยกัน ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้มีการใช้เทคโนโลยีมากมายมาเป็นตัวช่วยในการหลอกลวงผู้คนนะครับให้เนียนมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี Deepfake นะครับ แปลงหน้าใช้ AI แปลงเสียงเป็นคนที่เรารู้จักแบบนี้เป็นต้นไปจนถึงการส่งข้อความทาง SMS อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับซึ่งปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ตำรวจหรือรัฐบาลไทยไม่สามารถดำเนินการกวาดล้างหรือจับกุมได้นะครับทั้งที่รู้ปัญหาอยู่เต็มอกนั่นก็คือ ปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในประเทศปลายทางเลยพูดง่ายๆคือไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนั่นเองนะครับ โดยฐานที่ตั้งส่วนใหญ่มักจะอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเราเช่นกัมพูชาดังนั้นการดำเนินการทางกฎหมายหรือการสืบสวนสอบสวนจึงทำได้ยากเย็นมากๆโดยคนร้ายปฏิบัติการข้ามประเทศและฐานปฏิบัติการบางแห่งเป็นพื้นที่พิเศษที่แม้แต่ตำรวจท้องถิ่น ก็ยังจะเข้าไปในพื้นที่นั้นยากนะครับเช่นในประเทศเพื่อนบ้านของไทย บางแห่งก็เป็นเขตเช่าที่มีนักธุรกิจต่างชาติจากมหาอำนาจมาเช่าพื้นที่ระยะยาวซึ่งตำรวจท้องถิ่นจะเข้าไปดำเนินการก็ต้องขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ซะก่อนซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย ดังนั้นหน่วยงานกำกับดูแลหลาย ๆ ประเทศจึงใช้วิธีป้องกันมากกว่าปราบปรามในการแก้ปัญหานั่นเองนะครับคำถามก็คือว่าแนวทางการป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีประสิทธิภาพจริงไหมนะครับการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของรัฐบาลไทยส่วนใหญ่มักเน้นที่การจับกุมปราบปรามและสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชน เช่น การจัดตั้งสายด่วนร้องทุกข์สำหรับเหยื่อ หรือเล่าแคมเปญสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชน แต่ความพยายามเหล่านี้กลับกลายเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้น ในขณะที่หลายประเทศพยายามป้องกันไม่ให้สายเหล่านี้ไปถึงผู้บริโภคนะครับ คณะกรรมการกำกับกิจการสื่อสารของสหรัฐหรือ FCC เป็นตัวอย่างองค์กรที่ใช้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการแก้ปัญหานี้ โดยให้อำนาจเครือข่ายมือถือในการบล็อกสายที่ไม่พึงประสงค์ ทั้งจากบริษัทที่ผิดกฎหมายและสายที่อาจสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพ โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้นมาเอง แล้วก็มีการอัปเดตข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้ FCC ยังกำหนดให้ใช้โปรโตคอลที่มีชื่อว่า STIR/SHAKEN เพื่อเป็นการเปิดเผยเบอร์โทรศัพท์ที่แท้จริงของต้นสาย เพื่อต่อสู้กับการปลอมแปลงเบอร์ผ่านระบบ VoIP หรือว่า Voice over Internet Protocol นั่นเองนะครับ อีกมาตรการที่ใช้กันแพร่หลายคือทะเบียนห้ามโทรแห่งชาติหรือว่า National Do Not Call Registry ซึ่งประชาชนสามารถลงทะเบียนได้ฟรีนะครับเพื่อป้องกันการถูกรบกวนจากบริษัท ที่ใช้วิธีการขายสินค้าทางโทรศัพท์ โดยแม้ว่าอาจจะไม่ได้ป้องกันมิจฉาชีพได้โดยตรง แต่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ช่วยลดปัญหาได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับแนวทางป้องกันทั้งหมดนี้ คือความพยายามแก้ปัญหาที่กลางน้ำเพียงเท่านั้น โดยการแก้ปัญหาต้นทางที่แท้จริงเนี่ยนะครับคือการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่ให้รั่วไหล หรือถูกนำไปซื้อขายโดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าตัว ซึ่งการแก้ปัญหานี้จำเป็นต้องมีตัวบทกฎหมายที่คุ้มครองอย่างเข้มงวดนะครับ โดยสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับเขามีกฎหมายอยู่ฉบับหนึ่งที่ชื่อว่า General Data Protection Regulation หรือว่า GDPR นะครับระเบียบการคุ้มครองข้อมูลทั่วไปอันนี้เป็นกฎหมายที่ออกมาเพื่อป้องกันข้อมูล ของประชาชนรั่วไหลโดยเฉพาะเลย ซึ่งองค์กรต่างๆที่มีฐานข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าอยู่จำเป็นต้องรับผิดชอบ เก็บข้อมูลเหล่านี้ไม่ให้รั่วไหลออกไปได้มิฉะนั้นจะต้องเสียค่าปรับแบบมโหฬารนะครับ ค่าปรับที่ยุโรปเนี่ยเขาปรับกันทีหนึ่ง20 ล้านยูโรเลยนะฮะหรือว่า 4% ของรายได้ของบริษัทตลอดปี แล้วแต่ว่าค่าใดจะสูงกว่ากันคือโหดมากๆ ปรับกันทีเนี่ย ดุเดือดมากจริงๆนะครับ หันกลับมาที่ประเทศไทยนะครับแม้ว่าคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทชเนี่ย จะมีการเรียกค่ายมือถือมาหารือ แต่สุดท้ายก็เป็นเพียงแค่การขอความร่วมมือเท่านั้น หรืออย่างมากที่สุดในปัจจุบันนะครับเราก็เห็นแล้วว่าเริ่มมีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นมาใน Product ต่างๆขององค์กรเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาระบบเพื่อรองรับแอปพลิเคชันดูดเงินป้องกันข้อมูลรั่วไหลหรือวิธีอื่นๆอีกมากมาย แต่ไม่ว่าจะพยายามขนาดไหนก็เป็นอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเท่านั้น ทีนี้หลายท่านจะสงสัยว่าเหตุผลทางจิตวิทยาว่าทำไมคนเราถึงตกเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผมเชื่อว่าหลายคนเองก็คงเคยเผชิญหน้ากับมิจฉาชีพหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันมาบ้างในรูปแบบต่างๆ มากมาย ซึ่งหลายคนก็คงจะจับสังเกตได้ทันทีเมื่อรับสายหรือเห็นข้อความแปลกๆ ส่งมาก็ต้องมีความรู้สึกเอ๊ะกันขึ้นมาบ้าง อย่างไรก็ดี คนบางกลุ่มก็ยังตกเป็นเหยื่ออยู่ แต่เพราะอะไรกันมันมีเหตุผล ทางวิทยาศาสตร์หรือไม่ที่จะอธิบายว่าทำไมบางคนจึงโดนหลอกนะครับงานวิจัยทางจิตวิทยาที่วิเคราะห์การหลอกลวงทางโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตมากกว่า 580 ประเภท ชี้ว่ามิจฉาชีพมักใช้เทคนิคจิตวิทยาการโน้มน้าว 2 ประเภทหลักๆนะครับอันแรกเราเรียกว่าการอ้างอำนาจหรือว่า authority effect และอีกอันหนึ่งเราเรียกว่าการกดดันโดยจำกัดเวลาหรือจำนวนรางวัลตอบแทนหรือว่า scarcity effect การอ้างอำนาจก็เช่นการอ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หรือบอกว่ามาจากองค์กรที่น่าเชื่อถือนะครับเพื่อสร้างความรู้สึกไว้วางใจกับเหยื่อ ส่วน scarcity เนี่ยทำไปเพื่อสร้างแรงกดดันจิตใจให้เหยื่อต้องรีบตัดสินใจโดยปราศจากการคิดอย่างรอบคอบนะฮะ นอกจากนี้ยังมีการหลอกลวงแบบอื่นๆนะครับเช่นบอกว่าจะแจกของนะครับแลกกับการที่เราต้องส่งข้อมูลส่วนตัวบางอย่างให้ ซึ่งเป็นการหลอกลวงโดยอาศัยความโลภของเหยื่อเป็นหลักนะครับอย่างไรก็ตามกลุ่มที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มักจะเพ่งเล็งมากที่สุดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นกลุ่มคนสูงวัยและคนชรานะครับ ซึ่งผมก็เห็นข่าวว่ามีผู้สูงวัยจำนวนมากเลยเนี่ยนะครับออกมาร้องทุกข์เรื่องของการตกเป็นเหยื่อของบรรดามิจฉาชีพเหล่านี้ แต่เพราะอะไรกันทำไมเหล่าผู้สูงอายุถึงโดนแก๊งมิจฉาชีพหลอกลวงง่ายกว่านะครับผมเมื่อไปเจอบทความหนึ่งที่ตอบคำถามเรื่องนี้เป็นบทความของคุณหมอเอลชัชพลนะครับจากเพจเรื่องเล่าจากร่างกายนะครับขออนุญาตนำมาแชร์ต่อนะฮะคุณหมอบอกว่าสมองส่วนหน้าที่เรียกว่า prefrontal cortex นั้นฝ่อลงตามอายุที่เพิ่มขึ้น สมองส่วนนี้เกี่ยวข้องกับการคิดด้วยตรรกะการใช้เหตุผลการยับยั้งชั่งใจนะครับใครเคยอ่าน Thinking Fast and Slow นี่คือ System 2 ที่หนังสือพูดถึงนะฮะดังนั้นเมื่อสมองส่วนนี้บางลงเนี่ยการคิดด้วยตรรกะที่ซับซ้อนก็จะทำได้แย่ลง และการตัดสินใจจะหุนหันพลันแล่นมากยิ่งขึ้นเบรกไม่ค่อยอยู่คิดอะไรพูดเลย คิดอะไรทำเลย ทำให้คนสูงอายุจึงคิดตามการหลอกที่ซับซ้อนได้ไม่ค่อยทันนะครับและเมื่อตัดสินใจทำไปแล้วก็เบรกตัวเองไม่ค่อยอยู่นั่นเอง 2. ความยืดหยุ่นของระบบประสาทหรือที่เรียกว่า neuroplasticity นั้นลดลงนะครับโดยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเซลล์ประสาทจะสร้าง network ได้ไม่ดีเท่าคนอายุน้อย เพราะเมื่อเซลล์ประสาทสร้าง network ได้ไม่ดี จะทำให้สมองเรียนรู้หรือปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่ๆ หรือการหลอกลวงแบบใหม่ๆ ได้ช้าลงนั่นเองนะครับ ดังนั้นหลายอย่างที่คนอายุน้อยมองว่าเฮ้ยนี่มันหลอกกันชัดๆนี่นะบางทีผู้สูงอายุอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ อันที่ 3 สมองของคนสูงอายุส่วนใหญ่จะมีภาวะที่เรียกว่า positivity effect นะครับหมายถึงว่าสมองของคนสูงอายุจะมีแนวโน้มที่จะเลือกรับข้อมูลเลือกจำหรือว่าเลือกนึกถึงข้อมูลด้านบวก ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีและอธิบายว่าทำไม ผู้สูงอายุมักมองโลกในแง่ดีมากกว่าตอนอายุน้อยนะครับหรือเมื่อนึกถึงความทรงจำเก่าๆก็มีแนวโน้มจะนึกถึงในแง่ดี ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้สูงอายุมีแนวโน้มอยากจะช่วยเหลือคนนะครับ จะขี้สงสารมากกว่าอยากจะบริจาคมากกว่าคนอายุน้อยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับการที่ผู้สูงอายุมองคนในแง่ดีไว้ใจคนอื่นง่าย ก็ทำให้ตกเป็นเหยื่อต่อมิจฉาชีพได้ง่ายเช่นกันด้วย ข้อที่ 4 คือความเหงานะครับข้อนี้ตรงไปตรงมานะครับคนอายุน้อยมีแนวโน้มจะรำคาญคนที่เข้ามาหลอกแต่ผู้สูงอายุบางคนเนี่ยเหงาและมีแนวโน้มอยากจะคุยกับคนที่เข้ามาคุยกับเรานะครับเมื่อคุยนานก็ยิ่งมีโอกาสโดนหลอกมากขึ้น 5. คนสูงอายุมีสิ่งที่เรียกว่า temporal discounting เปลี่ยนไป โดยสิ่งที่เรียกว่า temporal discounting อาจจะพออธิบายแบบง่ายๆได้ก็คือความสามารถในการอดเปรี้ยวไว้กินหวานนั่นเองคือการอดทนรอที่จะได้ของที่ดีกว่าในอนาคตนะครับคนสูงอายุจะคิดถึงสิ่งเหล่านี้น้อยลงก็คือจะไม่รอถึงอนาคตแต่ว่าอยากทำสิ่งที่ต้องการทำตอนนี้เลยนะครับทำให้ง่ายต่อการโดนหลอกมากกว่านะครับเช่นมิจฉาชีพอาจจะบอกว่าเดี๋ยวอีก2วันก็ได้ผลตอบแทนแล้วนะครับหรือต้องรีบโอนนะไม่งั้นจะไม่ทันแบบนี้เป็นต้นนะครับเรื่องที่ 6 คือคนสูงอายุจะมีสิ่งที่เรียกว่า interoception ลดลงโดยสิ่งที่เรียกว่า interoception คือการเปลี่ยนแปลงภายในของร่างกายเมื่อรู้สึกถึงอันตรายในคนทั่วไปเมื่อสมองรับรู้ได้ว่ากำลังมีอะไรไม่ชอบมาพากลมีอันตรายหรือกำลังโดนหลอกนั้นสมองจะส่งสัญญาณให้ร่างกายทำงานต่างไปหัวใจจะเต้นเร็วขึ้นเหงื่อจะออกมากขึ้นกล้ามเนื้อจะตึงตัวมากขึ้นนะครับเราเรียกง่ายว่าเรามีเซนส์นะฮะของความอันตรายนั่นเองนะครับแต่ในคนสูงอายุเนี่ยนะครับสภาวะนี้จะน้อยลงนะครับเพราะระบบประสาทในร่างกายทำงานได้ช้าหรือน้อยลงนี่คือ6สาเหตุที่ทำไมเราต้องระมัดระวังผู้สูงอายุในครอบครัวไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ ของเหล่ามิจฉาชีพอย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นในสังคมของเราเลยนะครับนั่นก็คือ victim blaming หรือว่าการโทษเหยื่อนะครับเนื่องจากว่าเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าในขณะที่เหยื่อเหล่านี้กำลังโดนหลอกลวงอยู่นั้นเนี่ยพวกเขาคิดอะไรอยู่สภาวะทางอารมณ์และจิตใจเป็นอย่างไรบ้างหรืออยู่ท่ามกลางสถานการณ์หรือวิกฤตชีวิตแบบไหนกันแน่นะครับสุดท้ายเราจะมาพูดกันถึงว่าวิธีการที่เราจะรับมือกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ควรทำยังไงดีนะครับในเมื่อเรารู้เทคนิคทางจิตวิทยาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้แล้วนะครับสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากวิธีรับมือเอาไว้เผื่อทุกคนจะได้ใช้หากวันหนึ่งท่านต้องเจอกับตัวเองนะครับหรืออาจจะไปฝากครอบครัวของท่านผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของท่านก็ดีนะครับ ต้องบอกว่าหลายๆคนที่เคยโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกมีวิธีการรับมือแตกต่างกันออกไปแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยโดนนะฮะสามารถรับมือได้ดังต่อไปนี้เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ 1. ตั้งสติก่อนรับสายทุกครั้งตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ให้แน่ชัดก่อนกดรับสายนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเบอร์แปลกนะฮะตั้งสติก่อนเลยนะฮะจะรับเบอร์แปลกต้องตั้งสติไว้ว่าเอ้ยอาจจะเป็นมิจฉาชีพได้นะครับ 2. ระลึกอยู่ในใจว่าสถาบันการเงินและภาคราชการไม่มีนโยบายในการสอบถามข้อมูลส่วนตัว ผ่านบุคคลทางโทรศัพท์ หรือถ้าไม่แน่ใจจริงๆนะครับว่าสถาบันการเงินโทรมาหรือเปล่านั้นผมจะใช้วิธีการวางสายและโทรกลับไปที่สถาบันการเงินนั้นด้วยเบอร์ที่เรารู้ว่าเป็นเบอร์ของจริงแน่นอน แล้วค่อยโทรไปสอบถามว่ามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับบัญชีหรือว่าบัตรหรือว่าอะไรของเราหรือเปล่านะครับ 3. ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเรามีความเกี่ยวพันกับการหลอกลวงครั้งนี้หรือไม่อย่าตกใจจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นมาจากตำรวจมาจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยโดยปกติเขาไม่ติดต่อประชาชนทาง แอปพลิเคชันแชทต่างๆหรือว่าทางโทรศัพท์อยู่แล้วนะครับ 4. ห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวใดๆเด็ดขาดและรีบวางสายให้เร็วที่สุด 5. หลังวางสายให้ตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานหรือสถาบันที่ถูกแอบอ้างโดยทันที และ 6. หากพลาดพลั้งเป็นเหยื่อนะครับให้ติดต่อไปยังสถาบันการเงินเพื่อระงับหรือขอความช่วยเหลือทันที สิ่งที่จะช่วยเป็นเกราะป้องกันเราได้มากที่สุดจากบรรดาแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยนะครับก็คือสติครับทุกคนต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา และผมเป็นกำลังใจให้กับหน่วยงานที่พยายามอย่างเต็มที่นะครับเชื่อว่าในการที่จะจัดการกับบรรดามิจฉาชีพที่ขโมยทั้งเงินขโมยทั้งศักดิ์ศรีและขโมยชีวิตของเหยื่อไปเป็นจำนวนมาก เราไม่อยากเห็นใครก็ตามอีกแล้วบนโลกใบนี้ที่ต้องตกเป็นเหยื่อของคนเลวพวกนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.